เฟสสองมาเร็วขึ้นสำหรับใครที่อายุ หกสิบ ปีแล้วลงแอปทางรัฐไปนะครับ ท่านเตรียมผูกพร้อมเพย์ไว้เลยนะครับ ผูกพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารนะครับ พร้อมเพย์ธนาคารใดก็ได้ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ หลายท่านนะครับที่ยังไม่เชื่อเป็นข่าวปลอมข่าวจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปฟังคำยืนยันนะครับ จากคุณพิชัยนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ กล่าวถึงการจ่ายเงินผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วลงผ่านแอปทางรัฐนะครับ
อืม
รออยู่นะครับ ไม่ผมโยนให้แรงๆ
มาจัง
เพราะพี่ลุงป้าน้าอาเขาดูอยู่
ค่ะ
คุณยายรัชนีก็ดูอยู่เขาอยากรู้
ยาย มาจ้ะ
ยังไงเล่าให้เขาฟังหน่อยซิ
ตาตายายยายพ่อพ่อแม่แม่จำกันได้ไหมเราคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยจะเข้าตรุษจีนเออวงไว้แล้วยี่สิบเก้า
อ่า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ามกรา
ลบไปอีกสองวันเขาว่าจะเข้ายี่สิบเจ็ด
เอ้าเร็วขึ้น
เอาก็มันทำเสร็จแล้วอะเรียบร้อยก่อนก็จ่ายให้ก่อนสิคุณผู้ชมแล้วเรื่องนี้นะคะเป็นการเปิดเผยจากรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อันนะ ครับ
คุณพิชัยชุนหวชิระค่ะบอกว่าเบื้องต้นนะ ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆจะมีการโอนเข้าบัญชีทันทีส่วนที่ว่าก่อนหน้านี้ทางคลังบอกว่าจะแจกเงินหมื่นไม่เกิน ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ยอันนั้นมันเป็นกรอบที่ตั้งเอาไว้ตั้งไว้แต่ดำเนินการเสร็จก่อน
อ๋อ อ๋อ
จะรออะไร
อ๋อ
ทำทันทีเลย
โอ้จัดไป
คุณพิชัยว่าอย่างนั้น
เร็วขึ้นสองวัน
เร็วขึ้นสองวันสำหรับเฟสสองอ้าวข่าวดีแบบนี้ถามต่อแล้วเฟสสามล่ะคะ
แล้ว เฟสสามล่ะครับเฟสสามยังไงครับท่านครับ
เออ เออนะก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนนะคะที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าเดี๋ยวต้องรอระบบก่อนระบบน่าจะเสร็จกุมภามีนาแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินในเดือนมีนาคมนะเพราะ หลังจากที่ระบบเสร็จมันต้องมีการทดสอบระบบก่อน
ฮะ เอาอย่างนี้ไหม
ค่ะ
ท่านพูดอย่างนี้แหละครับ
แล้วยังไง
เดี๋ยวผมว่านะระบบอาจจะเสร็จเร็วกว่านั้นเสร็จเร็วกว่านั้นทดสอบเร็วกว่านั้นอาจจะมาในเดือนมีนาคมก็ได้
ได้เฮอีก
หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับ สวัสดีครับ